นี่วันนี้เจองูตรงเล้าไก่ ไก่ก็อยู่กันตรงนี้ไงก๊อกก๊อก นี่งู ตีมาแล้วเมื่อกี้แต่มันยังไม่ตาย มันยังดิ้นอยู่เลย เนี่ย
งูอะไรอ่ะพ่อ
ฮะ
งูอะไรอ่ะ
น่าจะเป็นงูมีพิษอ่ะ
งูเห่าปะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ดอกจันคืออะไรเหรอพ่อ
ใส่ถุง หยิบถุงมา นี่จับมันได้แล้ว
มันตายยัง
เฮ้ย
ขี้
ขี้ดิน มันยังไม่ตายมันยังดิ้นอยู่เลยเนี่ย เอ้ยมันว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 นด้วยอ่ะเอ้ยเอ้ยมันวนว่ะเกด เอ้ยหางหลุดเลยเหี้ย หางมันหลุดเลย
เหรอ
อันนี้ไง เนี่ยหางมันหลุดเลย
ค่อยๆใส่ถุงอ่ะ
หางมันหลุด
ตายยังอ่ะ
ฮะ
มันไม่มีหัวใจ
มันมีหัวใจเดมันต้องมีหัวใจ
ตรงไหนเหรอ
ไม่รู้
แบบเลี้ยคานไม่มีหัวใจเลย
วนเนี่ยวนใหม่เนี่ย
ตายยังอ่ะ ตายแล้วมั้ง
เอามันใส่ถุงไม่ได้อ่ะ เดี๋ยวเขาถุงไปทิ้งไอ้เฮียถือแม่งไปเงี้ยเฮียถอย
ได้จ้า จ้า จ้า
เฮ้ยเหื่อโยดใส่โทรศัพท์ เดินผ่านแม่แล้วจะโดนด่าไหม ฮะ
กลัวไม่กลัว ไม่เอากลัว
<laughs>
ไปไกลๆหมาหมา
เอ้า
ตายเหรอ
หืม
ตายยัง
ไม่รู้อ่ะแต่มันเหมือนงูเห่าอ่ะแต่มันไม่มีดอกจันอ่ะแต่มันเลื้อยช้าเมื่อกี้
ดอกจันสามสามสามเหรอ
แต่สามสามสามพ่อมึงโอเคเท่านี้แหละบ๊ายบาย
บ๊ายบาย